สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดเกือบไปแล้วครอบครัวไปส่งลูกคนเล็กที่มอดังลืมอะไรไม่ลืมดันลืมนักศึกษากลายเป็นไวรัลชวนเอ็นดูเมื่อครอบครัวหนึ่งในตรังกานูของมาเลเซียได้พาลูกชายไปที่มหาวิทยาลัยแต่ดันเกิดเรื่องขึ้นเมื่อนักศึกษาหนุ่มไม่ได้อยู่ที่รถยนต์ด้วยเรื่องราวถูกแบ่งปันโดยผู้ใช้ ติ๊กต็อก ซึ่งเป็นพี่ชายของอามัดชากีลุกมันที่กำลังสอบเข้าที่มหาวิทยาลัยนานาชาติอิสลามในเมืองกัมปังรัฐปะหังได้สำเร็จเนื่องจากชากีลุกมันเป็นน้องคนสุดท้องของบ้านทางคุณพ่อคุณแม่พี่ชายและพี่สะใภ้ต่างต้องเดินทางไปส่งเขาอย่างไรก็ตามได้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นเพราะระยะทางจากบ้านกับมหาวิทยาลัยห่างกันสามร้อยสี่สิบกิโลเมตรทางครอบครัวจึงได้แวะจุดพักรถทุกคนใช้เวลาพักผ่อนและไปเข้าห้องน้ำจากนั้นพวกเขาก็กลับไปที่รถเพื่อเดินทางต่อรถทั้งสองคันยังคงขับต่อไปตามถนนสายหลักจนกระทั่งโทรศัพท์ของแม่ดังขึ้นหลังจากนั้นทุกคนก็ได้รับรู้ว่าชากีลุกมันไม่ได้อยู่ในรถด้วยชากีลุกมันเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงตื่นตระหนกว่าทุกคนอยู่ที่ไหนทุกคนยังอยู่ที่จุดพักรถใช่ไหมเขาเล่าว่าตอนนั้นเขาลงไปเข้าห้องน้ำเมื่อกลับมาก็พบว่ารถครอบครัวไม่อยู่ที่นั่นอีกต่อไปซึ่งถือว่าเป็นโชคดีที่พวกเขาพกโทรศัพท์ติดตัวไปด้วยจึงสามารถติดต่อกับครอบครัวได้เนื่องจากรถของครอบครัวอยู่บนทางหลวงพวกเขาไม่สามารถวกรถกลับไปรับชากีลุกมันจึงต้องโบกรถและได้พบกับคนขับรถใจดีคนหนึ่งขับพาเขาไปส่งยังจุดที่ครอบครัวรออยู่ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ